ไม่พี่พี่
โคมไฟมันไหว
พี่จะบอกน้องต้องร้องเพลง ซีรีส์
<laughs> ไบร์ทร้องเพลงเดี๋ยวแผ่นดินไหวหนักกว่าเดิม
ซีรีส์ ซีรีส์
ซีรีส์ของคุณวิโรจน์ใช่ไหมคะ
รักเท่าไหร่ให้เขียนมารักนี้เท่าไหร่ให้เขียนมา
อื
ทีมงานวันหลังต้องเร็วสักนิดหนึ่งทำกราฟิกเลย
ม ค่ะ
รักนี้เท่าไหร่ให้เขียนมา เอาหน้าท่านออกไปเพราะ มันก็ให้ความเป็นธรรมนะ
ค่ะ
ผมยังยืนยันนะครับผู้ชม หลักของกฎหมายคืออะไรรู้ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษา
ก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
เราก็อย่าเพิ่งไปยืนยันเป็นอันขาดท่านก็มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้คดีความ ถึงแม้ว่า รองสุรเชษฐ์หักพานจะบอกว่าคนอื่นรับสารภาพหมดแล้ว
ค่ะ ใช่ท่านบอกแบบนั้น
ใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นรักนี้เท่าไหร่ให้เขียนมา
ค่ะ
เป็นเพลงที่เราจะต้องนำเสนอการสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ซึ่งคุณวิโรจน์ใช้คำว่าเป็นแนวรักซ้อนหลายเศร้าเป็นซีรีส์เกี่ยวกับความรักนะ
รักซ้อนหลายเศร้า
ซึ่งจะต้องเป็นประเด็นที่ต้องตามกันก็คือความรักของเป้ กับผู้การ คงไม่ใช่รักแรกนะ ไม่ใช่รักแรก และก็ไม่น่าจะเป็นรักครั้งสุดท้าย ไม่ใช่รักแรกหรอกที่ประมาณ เป้รักผู้การเท่าไหร่ให้เขียนมา วิโรจน์ตั้งข้อสังเกตว่ามันน่าจะไม่ใช่ครั้งแรกไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเป้เคยถูกคนอื่นถามไหม
ค่ะ
และสำหรับผู้การเองเคยไปถามคนอื่นไหม วิโรจน์ยังบอกต่อไปนะครับว่าต้องไปสืบสวนดูว่าระหว่างเป้กับผู้การ ซีรีส์ที่ต้องนำเสนอต่อไปเลยนะเคยมีฉากเลิฟซีนกันแล้วกี่ฉากคือไม่ใช่ครั้งแรกไหม
เพราะว่าลำพังฉากล่าสุดเนี่ยคุณวิโรจน์บอกทุนสร้างก็ปาเข้าไปหนึ่งร้อยสี่สิบล้านแล้ว
แล้ว
และถ้าเกิดไปนับฉากก่อนๆเข้ามาด้วยเนี่ยทุนสร้างน่าจะมากกว่านี้หลายเท่าตัว
แล้ว
นอกจากเป้แล้วเนี่ยคุณวิโรจน์บอกมีใครแอบปันใจมอบความรักให้ผู้การอีกบ้าง เออ เพราะว่าดูแล้วคนที่แอบรักผู้การไม่น่าจะมีแค่เป้คนเดียว
มีไหม
ค่ะ
จะมี ป๊อก ป๋อง เป๋ ปุ๊ แป๋ว โป๊ะ ใช่ไหม
อ่ะรักผู้การเท่าไหร่ให้เขียนมา
เป๋ รักผู้การเท่าไหร่วะ เขียนไปดิ
เออ
นี่แนวแนวรักแบบโหดๆสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
รักแบบพิสาร
ค่ะ
อาพิสารอัครเสรณี
ตบจูบตบจูบ
ไอ้เป๋ รักผู้การเท่าไหร่เขียนไปดิ หรือ โป๊ะ รักผู้การเท่าไหร่แล้วนะ เขียนมาสิ
เออ
นะ อันนี้แนวหวานสักนิดหนึ่งน้องเอาจะเอาแนวไหนล่ะ
ค่ะ
แล้วยังไงต่อนะ
<laughs> อ้าว คุณวิโรจน์บอกด้วยว่า แล้วนอกจากผู้การเนี่ย เป้แอบคบซ้อนหรือเปล่าเออ
ฮะ
เป้แอบคบซ้อนหรือเปล่า
กับผู้การคนอื่น
เออ หรือเป้ไปแอบรักกับข้าราชการระดับสูงคนอื่นอีกหรือไม่
หรือ ฮะ พี่ว่าอาจจะมีนะ
อืม
คนเราเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหมน้องใบเพราะเรารู้เลย
ค่ะ
ชีวิตของเป้เนี่ยผมพูดถึงเรื่องเป้ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะนี่เป็นเป้ของผมซีรีส์ การทำธุรกิจแบบของเป้เนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกที่จะมีรักเดียว
ค่ะ
มันต้องมีรักหลายคน
อืม
รักหลายหน่วยรักหลายชั้นรักหลายระดับ คงจะ แต่ปัญหาก็คือ เขาจะมีการถามหาความรักกันแบบผู้การคนนี้หรือไม่ประการใดตามที่เป็นข่าวนะ
ค่ะ
วิโรจน์บอกต่อไปอีกนะ
คือนอกจากเป้แอบคบซ้อนหรือเปล่าเนี่ยไปรักผู้การคนอื่นแล้วตัวผู้การเองเนี่ยคุณวิโรจน์บอกก็อาจจะมีคนที่รักอยู่แล้วหรือเปล่า
อืม
คือต้องไปตามดูต่อด้วยว่าทุกครั้งที่ผู้การได้รับความรักจากเป้ผู้การต้องส่งต่อความรักนั้นไปให้คนที่ใหญ่กว่าผู้การหรือไม่
บังเอิญอย่าขึ้นภาพเลยเด็ดขาดนะ ผมจะพูดดังต่อไปเพราะมันคือซีรีส์เกาหลี
ค่ะ
ซีรีส์เกาหลี
อืม
มันมีภาพนะ
มีภาพ
ผู้การเนี่ยไปยืนอยู่ในกลุ่มที่มีการมอบดอกไม้อะไรกันอย่างนั้นใช่ไหม
เอาดอกไม้เอากระเช้าไปมอบให้คุณวิโรจน์บอกใครบางคนอยู่เหมือนกัน
แล้วเป้ได้รู้ไหม
อืม
หรือยังไงหรือยังไงต่อนะ
ตามพล็อตเรื่องเนี่ยคุณวิโรจน์บอกสุดท้ายมักจะเฉลยว่าคนที่แอบรักผู้การได้นั้นไม่ใช่คนธรรมดาบางทีเป้ก็อาจจะมีความสัมพันธ์กับมาเฟียข้ามชาติหรือทุนจีนสีเทาก็ได้ใครจะไปรู้
อืม นี่รักถึงขนาดข้ามชาติเลยเหรอ
<laughs>
รักข้ามชาติ
ค่ะ
รักข้ามโลกเหรอ
แล้วก็ลามไปถึงกองเชียร์ด้วยปกติเนี่ยกว่าจะรักกันได้มันต้องมีกองเชียร์ค่ะ
อืม
คุณวิโรจน์บอกก็คือ
วอไอ้หนีอะไรอย่างนั้นไหม
เออมีเพื่อนพระเอกมีเพื่อนนางเอก
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
เออต้องคอยเป็นกองเชียร์คอยสนับสนุนก็ต้องไปสืบสวนขยายผลต่อค่ะเพื่อที่จะรู้ให้ได้ว่ากองเชียร์ที่เป็นสักขีพยานในความรักของเป้กับผู้การทั้งหมดเนี่ยมีใครบ้าง
อืม เอ๊ะถ้าโยงกับทุนจีนสีเทาพี่ยังติดใจสักนิดหนึ่ง
อืม
ภาษาจีนเขาว่ายังไงนะโตพอมีความรู้ภาษาจีนใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
โทรศัพท์หาโตหน่อยเวลาเราถามว่ารักผมขนาดไหน ให้เขียนมาภาษาจีนเขาว่ายังไง
อ๋อนี่ไงถ้าเกิดว่าหว่อไอ้หนี่เนี่ยแปลว่าฉันรักเธอใช่ไหมคะแล้วถามว่าเธอรักฉันไหมอย่างเงี้ยก็หนีไอ้วอมา
ใช่ใช่ เออ
วอไอ้หนี่หนีไอ้วอมา
ฮะ เท่าไหร่ล่ะ
<laughs> อันนั้นอันนั้นพูดไม่ได้ละ
นี่ไอ้วอมา
เออรักฉันไหม เขียนมา
รักเท่าไหร่สิ
เออเออรักเท่าไหร่รักเท่าไหร่
อยากรู้จริงพรุ่งนี้มาตอบนะ
ได้ได้ตอนนี้โตยังไม่ตื่นเนาะ
เพราะเพราะอาจจะโยงเรื่องจีนเทานะ
ค่ะ
ใช่ไหม
เนาะ
นี่เราไปพูดเรื่องอะไรกันเนี่ยนี่คือเรื่องซีรีส์เกาหลีซึ่งบอกว่าต่อไปโปรดติดตาม
อาจจะมีภาคสองภาคสามออกมาในไม่ช้านี้แล้วคุณวิโรจน์ถึงขั้นบอกว่าพระเอกเนี่ยอาจจะเป็นผู้การจังหวัดอื่นหรืออาจจะมีอาชีพอื่นอย่างเช่น
นี่เราก็พูดถึงซีรีส์เป็นผู้การอะไร
อาจจะเป็นอธิบดีเป็นปลัดเป็นนายพลอะไรเงี้ยซีรีส์เรื่องอื่น
นี่จริงๆท่านผู้ชมสังเกตดูซีรีส์เกาหลีนี่ผมจะบอก เขาสามารถสร้างได้ไม่มีข้อจำกัดเลย
ค่ะ
เมืองไทยนี่ไม่ได้นะ เมืองไทยเนี่ยลองไปสร้างหนังสร้างซีรีส์ช่องสามช่องไหนช่องวันช่องเจ็ดเกิดไปสร้างละคร ตำรวจไม่ดีนี่มีปัญหาแล้วนะ
โอ้ใช่
ใช่ไหม
ทำให้เสียภาพลักษณ์อาชีพ
พระไม่ดีนี่มีปัญหาแล้ว เกาหลีนี่ดูไหม น้องใบดูซีรีส์เกาหลี
ค่ะ
ขนาด รัฐมนตรีเลวเขายังเป็นซีรีส์เลย
อืมใช่
ตำรวจนี่ไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ
อัยการก็มี
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่นี่ผมติดซีรีส์
จริงด้วยจริงด้วย
ติดซีรีส์เกาหลีเลย เขาสามารถที่คือมันเป็นเรื่องความจริงของชีวิต
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องสมมุติขึ้น
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
บ้านเราเนี่ยแตะไปอัยการอัยการโวยแล้ว
ค่ะ
น้องไบรท์
ผู้พิพากษาอย่างเงี้ยไม่ได้
คือมันทำให้เกิดความเสื่อมเสียอะไรคนดูละครเขาแยกแยะไม่ได้หรือยังไง ใช่ไหมน้องไบรท์
ค่ะ
เออก็ดูละครดูซีนี่พูดเรื่องอะไรไปแล้วเนี่ย อ่ะท่านผู้ชมว่ากันต่อ
อืม
ไหนดูติงตองซิเป็นยังไงขนาดนี้ อ่ะสวัสดีครับกรุณากดอะไรนะ
กด follow ค่ะ กดติดตาม
กดไลค์ก็ได้อยากได้ไลค์ละ อยากได้ไลค์ละกด follow ด้วยว่ากันต่อแล้วมาถึงด้านละเพลงประกอบแล้ว
อืม เพลงประกอบละครเนี่ย
มันเปิดไม่ได้เพราะพี่ไม่พร้อมจะเปลว
คุณวิโรจน์บอกว่าถ้าเลือกได้เนี่ยจะใช้เพลงวัดปะล่ะ มันชื่อเพลงนี้ ชื่อเพลงนี้ใช่ไหมคะ
วัดปะล่ะ
ชื่อเพลงวัดปะล่ะ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมาไม่ได้เลยไม่รู้จัก
ใช่ใช่
ฮะ
<laughs> เขารักเธอเท่าไร ฉันรักเธอมากกว่า
นี่เพลงเหรอ พี่อาจจะไม่เคยได้ยินใช่ไหม
ไม่ใช่เหรอคะ ใช่
ไม่รู้ไม่รู้
มันเป็นเพลงอยู่ใน TikTok
คือพี่เนี่ยเป็นเพลงคนรุ่นเก่าอาจจะไม่ค่อยได้ฟังเพลงเดี๋ยวนี้ สมัยก่อนก็จะเป็นพวกแคสเซ็ตหรือต่อมาก็ซีดีใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาต้องโหลดไง เขาต้องโหลดโหลดไปฟังกันในรถในรถเขาทำกันยังไงใครผู้ชมแนะนำผมสักนิดหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ฟังใน YouTube ได
มันจะได้รับฟังไอ้รุ่นเพลงรุ่นใหม่ๆเนี่ยใช่ไหม
้ ค่ะอ้าวคุณผู้ชมบอกมาแล้วภาษาจีน我爱你เยียเยียโจเยียโจแปลว่าเท่าไหร่เหรอคะ
ฮะ เขียนมาให้ครบเลย
หนีไอ้วอตั๋วเศร้า
อ่า ฮะ <laughs> คือเอาเท่าไหร่แล้วก็บอกมาด้วยเขียนมา
เออแล้วก็เป้เขียนมาอย่างเงี้ยเขียนมาคุณเขียนมา
น้องอย่าไปพูดเป้สิ
อืมอืมอืม
เออ
ซีรีส์ซีรีส์
ซีรีส์นี่มันเป็นซีรีส์นะ
ค่ะ
อะไรเนี่ยรักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวนึ่ง จริงนะณเวลานั้น ปอปาอาจจะรู้สึกในใจนะ กูไม่ได้รักมึงเลยนะ จะให้เขียนอะไรวะ ใช่ไหม
เออ
เอาถ้าพูดจริงนะ
แหม
ไม่ได้รักเลยนะเนี่ย เหยียดจอยแปลว่าเท่าไหร่
ใช่ไหมเหยียดโจทย์ไปว่าเท่าไหร่
ไม่ ประเด็นก็คือเหยียดจอยนี่แจ้จิ๋ว แต่บอกไอ้นี่นี่แต้จิ๋วหรือเปล่าคือจีนมีหลายจีนอีกต้องไป
ค่ะ
อย่าอย่าอย่าประเภทมั่วมา ผมไม่เชื่อ
เอาใหม่ เอาใหม่ คุณผู้ชมช่วยเขียนหน่อยนะคะ
เออเออ นี่กลับมาถึงไหนแล้วร้องเพลงสิน้องไบร์ทอย่าเปลี่ยนเรื่องนะ
อ๋อ
อ้าวน้องเลยร้องเลยร้องเลย
เขารักเธอเท่าไร ฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร พี่ต้องเป็นลูกคู่ด้วยค่ะ
ให้เท่าไร
จะให้มากกว่านั้น
ฉันแน่ใจนี่มั่วกันทั้งคู่เลยเนี่ย
อยากจะท้ามีใครให้มากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร นี
อืม่
ประมาณนี้ประมาณ
พอไหวไหมล่ะ
นี่เพลงประกอบละครของคุณวิโรจน์จริงๆ
ฮะ
น่าจะโทรหาคุณวิโรจน์ให้คุณวิโรจน์ร้องเอง
เออ
<laughs> ค่ะ
แล้วไม่ต้องห่วง ผมไม่ได้มีหวั่นไหวเลย รายการนี้อยากจะคุยกับใครก็คุย ถ้าอยากจะคุยกับวิโรจน์ทุกวันก็อยากก็ชวนมา
ค่ะ
บังเอิญเมื่อเช้านี้คิดไม่ทันน้องไบร์ท
ค่ะ
พอเพิ่งมาอ่านในเนื้อตอนหลังนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เออไม่มีปัญหาหรอกเพราะนี่รายการอะไร
รายการคุยนอกจอกรรมกรข่าวคุยนอกจอค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นคุยกับใครต่อไปดีล่ะเป็นยังไงท่านผู้ชมฮะ
อืม
น้องไบร์ทร้องถูกค่ะ ทางนี้สี่สิบก็ฟังอะไรนะ
ฟังตามลูก <laughs> ฟังตามลูก
อ๋อน้องร้องถูก
ไบร์ทร้องถูกใช่ไหมคะ ใช่ใช่พี่เขาบอกถูก
ถูกเหรอ
ใช่
พี่อาจจะไม่เคยได้ยินเพลงนี้นะ
เขารักเธอเท่าไร ฉันรักเธอมากกว่า
อืม
ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more
อืม
เขาให้เท่าไร ให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น ฉันแน่ใจ อยากจะท้ามีใครให้มากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
อืมไม่แพ้ใคร <laughs>
<laughs> มีลูกคู่ด้วย
เออ
ค่ะ มันมีท่อนเนี้ย
ต่อสิ
นี่ อะไรนะ
เราจะไหวไหมเนี่ย ฮะ
ให้เธอจอง ให้เธอได้เป็นที่หนึ่ง ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ใช่ไหมคะ
อืม
<laughs> พี่อาร์มหัวเราะ
นี่โฟอีฟไงพี่ยศยูบอยทีเจ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่น้องโฟอีฟ
โปรดิวครับโอ้
อ
ขืออภัยเดี๋ยวจะหาว่าไม่เอ็นดู
ม ค่ะ
จริงๆผมเป็นนักฟังเพลงแต่จำไม่ได้เลยอย่างนี้ความจำสั้นฟังได้แต่ข่าว
ค่ะ <laughs> อ๋อ
น้องไบร์ทหัวไอ้นี่จีนกลางเห็นไหม
วอไอ้นี่เป็นจีนกลาง
เหยียดจอยมันจีนแต้จิ๋วรวมกันไม่ได้ ฟังไม่รู้เรื่อง
เอ๊ะ แล้วถ้าแต้จิ๋วเขาบอกว่าฉันรักเธอเขาพูดว่าอะไรอะคะ เนอะใช่ไหม
อยู่ที่บ้าน แม่ก็ไม่เคยบอกรักผมขนาดนั้น
อ๋อนี่นี่ต้องตัวตัวเศร้าเหรอคะ ตัวเศร้าแปลว่าเท่าไหร่
ฮะ
ตัวเศร้าก็คือเหมือนว่าหนีไอ้วอมาตัวเศร้า อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่เหรอ
<laughs> หนีไอ้หวังมาก็เธอรักฉันไหมตัวเศร้ารักเท่าไหร่ใช่อย่างนี้เปล่า
ฮะ นี่โยงไปถึงโยงไปถึงแกพูดไปถึงเรื่องจีนเทานะ เราก็เลยโยงไปนะเนี่ย
อืม ใช่ใช่
ใช่ไหม เออ ยังไงล่ะเนี่ย
บอกว่าบางทีปอปลาอาจจะมีความสัมพันธ์กับมาเฟียข้ามชาติหรือทุนทุนจีนสีเทาก็ได้ใครจะไปรู้
อืมอืม อ่ะว่ากันต่อไปสักหน่อยหนึ่งน้องไบร์ทเอ๊ะมีเสียงคุณวิโรจน์ไหม ประเด็นที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานผมว่าก็น่าสนใจนะน้องไบรท์ ที่ประเด็นนี้
ค่ะ
โดยระบุว่าจะเป็นเรื่องที่ต้องมีการสืบสวนสอบสวนต่อผบตรตั้งกรรมการสอบแล้วเรื่องนี้ปล่อยเงียบไม่ได้
เพราะว่าเงินที่เรียกรับเนี่ยคุณวิโรจน์บอกมันหนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะมันสูงมาก
อืม
ดังนั้นต้องสอบสวนให้ชัดว่าเรียกรับจริงไหม
อืม
แล้วถ้ามันจริงเนี่ยต้องถามว่าแล้วเป้รักผู้การมากี่ครั้งแล้ว
อืม
แล้วมีคนอื่นที่รักผู้การด้วยหรือไม่ รวมไปถึงคุณวิโรจน์บอกอาจจะต้องถามนะว่าผู้การคือรักสุดท้ายของเป้ไหม หรือผู้การไปรักคนอื่นต่ออีกหรือเปล่า
อืม
อ่า
อืม
คุณวิโรจน์บอกที่ผ่านมามีภาพตำรวจระดับบังคับบัญชาหิ้วกระเช้าไปอวยพรไปแสดงความยินดี อาจจะต้องขยายผลต่อว่าเป้รักผู้การแล้วผู้การไปรักใครต่อ ก็คือต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแต่พฤติการนี้คุณวิโรจน์บอกหนักมาก
อืม
โดนหลายมาตราเลยอะค่ะ
แล้วก็บอกกรณีที่เกิดขึ้น จะต้องมีระดับที่สูงกว่าผู้การพัวพันหรือเปล่า คุณวิโรจน์บอก ที่อยู่สูงกว่านั้นมักจะอยู่หลังม่าน
อยู่หลังม่านอยู่หลังโทรศัพท์
ไม่ออกมาเปิดเผยตัวเอง
คนที่ออกมาเปิดเผยตัวส่วนใหญ่จะเป็นลูกน้องตัวเล็กเพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่ตัวใหญ่จะเป็นคนเขียนกระดาษว่าเป้รักผู้การเท่าไหร่
นี่ยังไม่ใหญ่เหรอ ใหญ่นะ
ระดับผู้การ
ใหญ่นะ
ค่ะ
แล้วยังไงล่ะเนี่ย
แต่ก็ย้ำว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคุณวิโรจน์ก็บอกเอาไว้
อืม อืม
บอกถ้าพบว่ามันเป็นเรื่องจริงก็ต้องสอบสวนต่อว่าพัวพันกับใคร
อืม นี่ผมยังโดนประนามมาเนี่ย ลูกน้องเลขาบอกวงเกิร์ลกรุ๊ปของไทยโฟอีฟดังมาก
ใช่น้องๆโฟอีฟ
ผิดไปแล้ว พี่ผิดไปแล้วเดี๋ยวจะไปร้องพรุ่งนี้มาร้องสดเลย เดี๋ยวร้องเลย เดี๋ยวมาร้องคู่กับวิโรจน์เลย เต้นกันสองคนดีไหม
ดีค่ะ
รักอะไรเท่าไหร่นะ
ใช่เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
เพราะ เพราะมากฟังคุณวิโรจน์สักนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
ว่าเรื่องนี้ก็คงต้องเงียบไม่ได้นะเพราะว่าหนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะฮะแล้วคำถามก็คือว่าจริงหรือไม่ และถ้าจริงเนี่ย เป้รักผู้การมากี่ครั้งแล้ว และมีคนอื่นที่รักผู้การด้วยหรือเปล่า และผู้การนี่คือความรักสุดท้ายของเป้หรือเปล่าหรือผู้การไปรักคนอื่นต่อ เพราะอย่าลืมนะครับว่าถ้าเราตามข่าวดูนะครับไม่นานมานี้ก็มีกลุ่มตำรวจในระดับบังคับบัญชานะครับ ก็ มีไปหิ้วดอกไม้บ้างหิ้วกระเช้าบ้างนะครับไปอวยพรแสดงความยินดีให้กับคนนั้นคนนี้อีกถูกไหมครับก็ต้องสาวต่ออีกนะครับว่าเป้รักผู้การแล้วผู้การไปรักใครหรือเปล่า แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยนะครับแต่ว่ายืนยันว่าข้อหานี้หนักมากนะครับในเรื่องของการเรียกรับสินบนนะครับมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเก้ามาตราอีกหลายมาตราแล้วก็แล้วก็หนึ่งห้าเจ็ดแน่นอนนะครับหัวหน้าขบวนการไม่เคยลงมาทำอย่างนี้นะแต่ถ้าเป็นจริงเนี่ยไม่ใช่ตัวใหญ่สุดอยู่แล้วนะครับก็ต้องสอบต่อไงว่าพัวพันกับใคร ที่มาของตำแหน่งนี้ได้มาอย่างไร ซื้อขายตำแหน่งมาหรือไม่และถ้าเกิดซื้อขายตำแหน่งมาใครเป็นคนให้เงินไปซื้อแหล่งเงินที่ไปซื้อตำแหน่งคือใครไอ้นั่นน่ะอาจจะเป็นตัวใหญ่ที่สุดเป็นไอ้โม่งที่อยู่เบื้องหลังและและยิ่งตอนนี้นี่คอร์รัปชันนี่ผมแตะไปตรงไหนก็เจอบางคนถามนะว่าวิโรจน์มีทีมแกะรอยยังไงมีการขุดยังไงนะครับมีการสืบสวนสอบสวนยังไงผมตอบง่ายๆสั้นๆตรงนี้เลยฮะ ไม่ต้องสืบไม่ต้องสอบไม่ต้องสอบสวนไม่ต้องสืบสวนไม่ต้องขุดแค่แตะเบาๆก็เจอแล้วเจอทุกหย่อมหญ้าเจอทุกอนู ดังนั้นผมคิดว่ารากของปัญหา นะที่เกิดขึ้นในเรื่องของคอร์รัปชันที่แตะไปที่ไหนก็เจอที่นั่นนะครับที่ผมบอกว่าขี้เต็มกางเกงไปหมดแล้วตอนนี้ไม่ต้องส่องกางเกงดูแค่ถุงเท้าก็เห็นคราบเหลืองๆแล้วเพราะมันย้อยลงมาเนี่ย มันมาจากระบบอุปถัมภ์มันมาจาก การซื้อขายตำแหน่งแล้วก็เครือข่ายอำนาจที่สร้างกันเอาไว้ก็ต้องทลายให้หมด
นั่นท่านผู้ชมฮะ ก็ ก็ประมาณว่าเป็นที่มาของการ ระบบตั๋ว
ระบบตั๋วระบบวิ่งเต้นค่ะ
ซื้อขายตำแหน่ง
ใช่เพราะว่าเวลาเข้ามา
ก็แปลว่าไปเรียกถามหาความรักที่ว่านี้เป็นอัตราค่าค่าความรัก แล้วก็กลายเป็นว่าต่อเนื่องไป มันจะต้องไปส่งต่อความรักที่ไปให้ใคร
อืม
ความรักไม่มีวันสิ้นสุดความรักที่ปลายฟ้า แล้วต่อไป อาจจะมีการเปลี่ยนคำว่าสวยในน้องใบ
ค่ะ
หรือคำว่าตั๋ว เป็น ความรัก
อืม
ได้มีการส่งต่อความรักไปที่ไหน มันฟังดูดีนะ
ค่ะ
ดีกว่าคำว่าสวยไหม
หวานหวาน
ใช่ไหม
ค่ะ
เออ เออท่านได้ส่งต่อความรักไปที่ไหนหรอ แล้วที่ท่านส่งต่อไป เขาเรียกหาความรักของท่านเท่าไหร่ล่ะ ใช่ไหม ความรักมันมีราคานะ
เออค่าความรัก
ค่าของความรัก อยู่ที่ความภักดีอันนี้เพลงเก่าสักทีหนึ่งนะ The Impossible นะ เก่าเกินไปไหม
ไม่ไม่เคยได้ยิน
น้องยังไม่เกิดเลย ค่าของความรัก อยู่ที่ความภักดี ค่าของชีวิต อยู่ที่เรายิ้มได้ ค่าของฉัน อยู่ที่คนของใครเอ๊ะไม่ใช่ว่ะ ค่าของฉัน อยู่ที่คนของใครร้องไงมันก็ออกอย่างนี้เนื้อไม่น่าจะใช่นะเพลงความรักของ The Impossible กล่าวไปสักนิดหนึ่งนะ แก่เลยก็ได้อะด่าผมเถอะ
ค่ะ
ใช่ไหมน้องไบร์ท ค่าของความรัก อยู่ที่ความภักดีมันตรงนะ
อืม
ค่าของชีวิตอยู่ที่เรายิ้มได้
อืมค่ะ
พอพอเขียนมา แต่ถ้ายัง ความรักของ เจ้ามีค่าแค่นี้เหรอ ไม่ได้นะ เจ้าตีราคาความรักต่ำเกินไปสักนิดหนึ่งนะ เขียนมาใหม่สิ มันยังไง เมื่อไว้หัวเราะอะไรก็ ฮะ
<chuckles> ใช่ นึกภาพตามเลยค่ะ
นึกภาพตาม
ไบร์ทนึกภาพตาม
นี่กำลังพูดถึงซีรีส์นะ เราเปลี่ยน
อือค่ะ
ต่อไปเราไม่เรียกสวย
ค่ะ เราจะเรียกความรัก
อ่า
ค่ะ
แล้วถึงเวลา ต่อไปในอนาคตเกิดมีประเด็นนี้ขึ้นมาผู้ต้องหารับสารภาพมงหมดเปลือกส่งต่อความรักไปห้าสิบล้าน
เออ <chuckles>
ความรักของประเทศนี้มันมีราคานะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
นี่อะไรโหยหาความรัก พอมีตำแหน่งแห่งที่บางทีเขาอาจจะทำงานหนักไงน้องไบร์ท
เออ
เขามีการโหยหาความรักนะ
อืม
อย่างน้องไบร์ทนี่ไม่ไปโหยหานะมีความรักอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันใช่ไหม แต่บางคนมันขาดนะ
อืม
ขาดความอบอุ่นขาดความรัก
ค่ะ
เอ๊ะเขียนมาสิ ผู้การรู้สึกขาดความอบอุ่นสักเล็กน้อย รักผู้การเท่าไหร่เหรอ อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม
อ่ะนี่เป็นประเด็นเรื่องซีรีส์นะไม่ไปเกี่ยวกับอะไรเลยทั้งสิ้นท่านผู้ชม
ค่ะ
พอสมควรแล้วไหม